อันนี้คือสเปรย์ฆ่าเชื้อ HPV ค่ะ เวลาที่คุณผู้หญิงไปตรวจเชื้อ HPV หรือตรวจมะเร็งปากมดลูกค่ะ บางคนก็จะกังวลใจค่ะ เพราะว่าไม่เจอมะเร็งแต่เจอเชื้อ HPV จะทำยังไงดี จริงๆแล้วเชื้อ HPV ค่ะ สามารถหายเองได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปี ถ้าเรากินคลีนออกกำลังกายแล้วนอนให้พอค่ะ แต่บางคนก็ไม่หายค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง ซึ่งสมัยนี้เนี่ยมันก็จะมีสเปรย์ช่วยฆ่าเชื้อ HPV ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ เราก็ฉีดห้าปื๊ดต่อคืนค่ะ ซึ่งมันจะช่วยฆ่าเชื้อ HPV ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ อย่างที่หมอบอกไปค่ะ มันก็ตายเองอยู่แล้วด้วยภูมิคุ้มกันเราประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้สเปรย์ค่ะ จริงๆมันก็คือพรีไบโอติกเป็นอาหารของเชื้อดีในช่องคลอดค่ะ มันก็จะช่วยเราให้เคลียร์เชื้อ HPV ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อ HPV ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เดี๋ยวนี้มีตัวช่วยค่ะ